ไปทำหน้าที่ผลักดันนโยบายประกันสังคม
มาครับดึกๆครับ รอกมือสอง
และสิทธิประโยชน์ที่เหมาะสม
อิคึอิคึครับ
ซึ่งบอร์ดประกันสังคมชุดเก่าไม่ได้ลงมติเรื่องสำคัญแล้ว
เอา รอกที่เป็น รอก
ขอให้บอร์ดชุดใหม่มาพิจารณาต่อเพื่อความโปร่งใส
ใช้ กับงาน ตกปลาตีเหยื่อปลอมนะครับเป็นของ shimano เออร์นอสเบอร์
และให้เกียรติบอร์ดประกันสังคมที่มาจากการเลือกตั้ง
สองพัน ครับ ตัวนี้ spool <coughs> ออกแบบมาให้
บอร์ดชุดเก่า
spool ตื้นนะครับสำหรับตีเหยื่อปลอมนะครับ
บางโครงการ
อืม
ที่ทาง ประกันสังคมเสนอมาก็อยากให้บอร์ดชุดใหม่ได้พิจารณา
มาดูสภาพ ภายนอกตัวนี้ผลิตมาเลเซียครับ
ความคิดใหม่ๆนะครับหรือแนว
เออร์นอสที่เจอเจอส่วนมากก็จะเป็นของมาเลเซียนะครับ
คิดสร้างสรรค์ ของบอร์ดประกันสังคมที่เราเลือกวันที่สี่นี้นะครับ ต้องต้องรอผลอีกประมาณ
สภาพ
สามสิบ วันนะครับ รอการ
<coughs>
คัดค้านนะครับสามสิบ
ตัว spool เนี่ย
วัน จึงจะได้บอร์ดเข้ามาทำงานอย่างสมบูรณ์
ตัวนี้ spool
นอกจากนี้เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมเปิดเผยว่า
spool ไม่มีขี้เกลือกัดนะครับ spool ใสๆนะครับ
มีการส่ง เอส เอ็มเอสไปแจ้งเตือนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ลงทะเบียนไว้กว่า
ตัวนี้ ทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ
เก้าแสนคน
อืม แต่ตัว spool ที่เป็นไอเป็นสติกเกอร์ก็จะมีรอยถูก
ให้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยนะครับตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกา หลังปิดหีบก็จะเริ่มนับคะแนน
ขีดข่วนมากน่าจะมาจากการขนส่งนะครับเขา
รายงานไปที่ศูนย์ปฏิบัติการเลือกตั้งที่สำนักงานใหญ่ประกันสังคม
ไม่ค่อยได้
คาดว่าจะรู้ผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการภายในเวลาสองชั่วโมง
ห่อ bubble ดีเท่าไหร่ มันรวมๆกันมาครับ
หลังจากเริ่มนับคะแนนนะครับ
ก็จะมีตรงนี้นิดนึงนี่
แม้ว่าบุหรี่ไฟฟ้าจะเป็นสินค้าต้องห้ามในประเทศไทย
เป็นสติกเกอร์ถลอกถลอกหน่อย
แต่ทุกวันนี้ก็ยังเป็น
แต่สภาพโดยรวมก็ยังถือว่ายังยังสวยนะครับ
สิ่งที่สูบได้
และรอก
ตามท้องถนนทั่วไป
ตัวนี้หมุนลื่นนะครับหมุนหมุนลื่นมาก
รวมไปถึงช่องทางการค้าที่เข้าถึงได้ง่ายนะครับ ทั้งที่มีกฎหมายควบคุมก็ตาม
ปูสวย ตีปลอม ตกปลาหมึกตีสปิว
ท่ามกลางความเชื่อที่ว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายน้อยกว่าบุหรี่มวน
ตกสปิวได้
แต่ว่าล่าสุดพบข้อมูลนะครับว่า
อืมครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดคนไทยสูบบุหรี่ไฟฟ้าประมาณ
ดูหมุนหมุนกันก่อนอ่าหมุน
เจ็ดหมื่น คน
นี่ครับ
แต่ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ไม่มีเสียงเลยนะครับหมุน
เมื่อปีที่แล้ว
หมุนให้ดูกันนี่
พบว่ามีคนไทยสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเป็นเจ็ดแสนคน
จับแน่นๆ จะได้หมุนถนัดถนัดนะ
ผู้เชี่ยวชาญยืนยันตรงกันนะครับว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายมากกว่าบุหรี่มวนถึง
เดินหน้าถอยหลัง
สาม เท่า ติดตามรายละเอียดกับคุณธีรุณีมูลธรรมครับ
เดินหน้าได้ถอยหลังได้นี่ครับ
บุหรี่ไฟฟ้าไม่ช่วยให้เลิกบุหรี่นะคะ
เดี๋ยว <coughs> ตัวนี้
อาจจะเลิกบุหรี่มวนแต่มาช่วย
ตัวนี้เป็นลูกปืน one way แล้วนะครับนะเป็นระบบ auto reverse แล้วเป็นลูกปืน one way ครับ
บุหรี่ไฟฟ้าแทนเพราะนิโคตินมากกว่านะคะ บุหรี่ ไฟฟ้าเขาบอกไม่มีนิโคตินมีแต่โดยทั่วไปเนี่ยเทียบเท่าหนึ่งแท่งเนี่ย
ตัว roller ทำงานปกตินะครับ roller
เทียบเท่ากับบุหรี่ช็อกโกแลตยี่สิบซอง แล้วเรารู้ว่านิโคตินเนี่ย
หน้ารอกเปิด
สูบไปแท่งใดเนี่ยมันอาจจะแบบหัวใจวายได้นะคะ
เด้ง แข็งแรง
ประเด็นบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าบุหรี่มวนจริงหรือไม่
มาดูห้องเบรกกันนิดนึง
กลายเป็นสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญได้ให้
ฝาเบรกมีกิ๊กเสียง
ข้อมูลทางวิชาการบนเวทีเสวนาบุหรี่ไฟฟ้าทำอันตรายไม่เงียบล่าเยาวชนของงานสมัชชาสุขภาพครั้งที่
ดูห้องเบรก
สิบหก ที่น่าสนใจคือการเปิดเผยสถิติ
ห้องเบรก จัดว่าเข้าไปลึกนะครับ
จากสำนักงานสถิติแห่งชาติว่าประเทศไทย
เบรกก็
มีจำนวนผู้สูบบุหรี่เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะบุหรี่ไฟฟ้า
เบรกอยู่ พอตัวเขาเลยแหละ
ที่เพิ่มขึ้นจากในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
นี่ครับ คลิกเสียงเป็นสปริง
จากเดิมเจ็ดหมื่น คนเป็นเจ็ดแสนคนในปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สปริงดีดแบบนี้นะครับคลิกเสียง อันนี้หักยากครับ
และพบมากขึ้นในกลุ่มเยาวชนอายุ สิบสามถึง ยี่สิบสี่ปี
แกนรอกก็ยังสวยใสไม่มี
รองผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและจัดการความรู้เพื่อการควบคุมยาสูบ
สนิม
ระบุว่าผลจากการศึกษา
เข้าไป
พบว่าบุหรี่ไฟฟ้ายังคงเป็นสาเหตุของโรคมะเร็ง
เสียงเป็นไงครับเสียงเร้าใจเลย
โรคหลอดลมอักเสบ และโรคปอดอักเสบรุนแรงได้มากกว่าบุหรี่มวน
ดังกิ้งกลิ้งเลยเสียง อ่าเรามาเทสเบรกกัน
ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดจากนิโคตินสังเคราะห์และกระบวน การเผาไหม้ที่เต็มไปด้วยสารประกอบโลหะหนัก
อ่านี่ครับ
ซึ่งยังส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างรุนแรงกว่าบุหรี่มวนมากถึง สาม เท่าอีกด้วย
อ่า
ที่เขาพูดกันก็คือว่ามันไม่มีควัน
เบรกละเอียดครับ
ก็เลยไป
ไม่ใช่ว่าอยู่นะครับอยู่อยู่หนึบเลยนะครับค่อยๆมันจะค่อยๆเข้านะครับผม
ไปเข้าใจผิดคิดว่า พอมันไม่มีควันมันก็เลยไม่มี
shimano เบรกครับ
เอฟเฟกต์ของบุหรี่มือสองมือสาม
อ่า อ่า
แต่จริงๆมันคือไอ
อ่า
ละเอียดกว่า แล้วก็อันตรายเยอะกว่าเพราะเขาเข้าใจผิด
โอ้เบรกได้เยอะครับนี่
ตอนก่อนหน้านี้เนี่ยคนไหนที่สูบบุหรี่มวนนะคะเขาจะไม่สูบในบ้าน
เออเฮอแน่นปาก เรียกว่าแน่นแน่นปากครับ
เขาจะสูบนอกบ้านแล้วก็จะเพิ่งจะเข้าบ้าน แต่ตอนนี้เขาเข้าใจผิดเพราะนั้นเขาสูบไปเลี้ยงลูกไปสูบไป
แน่นมากครับ อืม
บุหรี่ไฟฟ้านะคะ อยู่ในรถด้วยด้วยเหตุที่เขาใช้เข้าใจผิด
อืมมือ พอครับ
ก็เลยยิ่งอันตรายกันไปใหญ่ค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศรีรัตน์ ลาภใหญ่ ตัวแทนโครงการพัฒนาขยายผลการเฝ้าระวังและจัดการความรู้ผลิตภัณฑ์เสี่ยงสุขภาพระบุว่าปัจจุบันบริษัทผู้ผลิตบุหรี่ไฟฟ้า
อ่า อ่าโอเค อ่าดูส่วนของแข็งกันบ้างน็อต น็อตทำงาน
ได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการโฆษณาสินค้า
ปกตินะครับน็อตไม่ติดไม่ตายแขน
และทำการตลาดหว่านล้อม เช่นการก่อตั้งมูลนิธิรณรงค์ต่อต้านบุหรี่มวนแต่ข้อเท็จจริงแล้วคือการแฝงทุนส่งเสริมงานวิจัย
ปรับ เก็บพับได้นะครับแขน สปริงยังดีดเด้งอยู่นะครับแขนอ่า
เพื่อใช้ข้อมูลมาสนับสนุนด้านดีของบุหรี่ไฟฟ้า
อ่า นี่เป็นสวิตช์ ปิดเปิด
อาจส่งผลให้เกิดความเชื่อที่ผิดไปสู่การออกนโยบายของระดับประเทศ
กันกลับ แข็งแรง
สิ่งที่น่ากังวลคือผู้ผลิตสินค้าเริ่มมุ่งเป้าหมายทางการตลาดไปที่เด็กและเยาวชนอายุ
ไม่มีหัก แขนเปลี่ยน ซ้ายขวาได้ครับ
สิบสามถึงยี่สิบสี่ปี
ฝาไม่มีแตกร้าวครับมีถลอกนิดหน่อย
ซึ่งเห็นได้ชัดจากการออกแบบผลิตภัณฑ์ให้มีรูปลักษณะจูงใจกลุ่มเป้าหมายเช่นบุหรี่ไฟฟ้าแบบทอยพอตที่แค่
อืม สภาพ โดยรวมถือว่า
จากของเล่นเด็ก
สวยงามครับสวยงามยังสวยอยู่นะครับหมุนลื่นนุ่มนุ่มลื่นนะครับนี่
ทั้งนี้แม้บุหรี่ไฟฟ้าและน้ำยาจะเป็นสินค้าต้องห้ามที่ผิดกฎหมายในไทย แต่สินค้านี้กลับหาซื้อได้ทั่วไป
หมุนนุ่มๆลื่นๆกันเลย
และขายกันอย่างโจ่งแจ้งตามช่องทางออนไลน์ต่างๆ
ครับ ตี
รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงเพลิงฤดีประธานวณิช
เหยื่อปลอมตกสปิว ตกปลาหมึก
อาจารย์ภาควิชาเวชศาสตร์ชุมชนคณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีระบุว่า
แจ๋วเลยครับตัวนี้ ก็ฝากนานาไว้อีกหนึ่งตัวครับกับ
แม้หลายฝ่ายจะมองว่าภาครัฐ
ตัว shimano เออร์นอสเบอร์สองพันครับ
สามารถออกกฎหมายควบคุมบุหรี่ไฟฟ้าให้เหมือนกฎหมายควบคุมยาสูบอื่นๆได้ แต่ก็เป็นที่แน่ชัดแล้ว